อันนี้เดี๋ยวมาดูแนวทางซ่อมแอมป์คาดีตัวนี้ต่อ นะ ยี่ห้อนี้ อ่ะ อาการ ไหม้มาเนี่ยแบบนี้นะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแกะออกก่อน วัดเฟสที่เสียจะถอดออกนะไดถอดออกนะ เตรียมลูกคลื่นให้เรียบร้อยค่อยใส่เฟสเข้าไปนะ ก่อนใส่เข้าไปก็ดูด้วยฝั่งนี้มันช็อตอยู่หรือเปล่านะ เพราะถ้าภาคไฟพังภาค output ก็ไม่น่าจะรอดนะเจ้าเฟส output พัง ไอ อาร์ ก็พังนะไอ อาร์ พัง non gate ก็พัง นะ ไอ้ไดสองตัวนี้ก็ไม่น่ารอดด้วยในนี้เนี่ยนะ <coughs> อ่ะ แต่นั่นคือสิ่งที่เคยทำมามันจะเป็นอย่างนั้นนี่เดี๋ยวเราลื้อมาดูก่อน วัดดูนะ ว่าอะไรเสียบ้าง อันนี้ก็เนี่ย ไม้ตรง แตกๆนะ สำหรับคนที่ฝึกทำใหม่ๆหรือเห็นใหม่ๆเนี่ยไม่ต้องคิดว่าเสียตัวเดียวแล้วซื้อมาเปลี่ยนตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะมันจะใช้ได้ เสียตัวเนี้ยเพื่อนมันจะตายหมดตายยันได้เผื่อพังยันนี่นะพวกนี้ก็น่าจะพังด้วย นะ <coughs> สำหรับคนที่ ทำเยอะบ่อยๆก็จะเข้าใจนะดูมาหลายๆอันหลายๆคลิป บางคนก็น่าจะเป็นช่างได้แล้วดูบ่อยๆถอดออกมาโอ้ยกราวกราวกราว กราวไอโซเลต ด้านล่าง อ่ะเดี๋ยวผมจัดการถอดมาให้เรียบร้อยก่อนละกันใครดูต่อเนาะ ได้ถอดเรียบร้อยแล้วนะ ผมวัดเอาค่าแล้วนะเดี๋ยวฝั่งเอาพุทธก็พังด้วยนะปลั๊กไฟพังแล้วนี่ ก็จะถอด ใหม่ ทั้งหมดทำใหม่ทั้งหมดนะ เดี๋ยวส่วนอะไรก็เก่าบ้างใหม่บ้าง ตามงบ นะ พอใหม่หมดเดี๋ยว แพงหลายบาทยุคนี้ เดี๋ยว ทำปลั๊กไฟทำลูกคลื่นก่อน นะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย เป็นไดซะด้วยไดอยู่ตรงนี้ อ่าอันนี้นะ ออนไฟเข้ากันแล้วนะทิมขาเกตไว้ นะ ทิมขาเกตไว้ดูลูกคลื่นเห็นไหม เป็นแบบนี้นะแล้วทิมอันนี้ เนี่ย ด้านล่างมันชันผิดกันนะอีกฝั่งหนึ่ง ทิมที่ขาเกตเข้าไป นะเห็นไหม รอยลูกคลื่นเลยเหมือนกันนี่ ปัญหามาจากได นะ เพราะนั้น เปลี่ยนซะก่อน นะ เปลี่ยนครบก็เดี๋ยวค่อยใส่ผักใส่ไฟลงไปทีหลังแล้วส่วนเอาพุทนี่คือเหมือนกันถ้าเฟสพังชุดใดเขาก็พังเหมือนกัน นะ อันนี้นะ แล้วก็ ถอดไดออกมาเตรียมเปลี่ยนนะใส่ของใหม่เข้าไปนะ จะทำต้องลองฟังเลยนะ นี่พอเราใส่ไดเสร็จ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ออนไฟเราลองวัดค่าเกตดูนะ เห็นไหมลูกคลื่น ได้เต็มจอมาแล้วนะนี่ ตรงนี้บ้างนะนี่ ไม่เหมือนกันทั้งสี่ช่อง นี่ เรามาดูที่นี่ นะเห็นไหม สามสิบสี่ เค นะ นะปกตินะ ความถี่เนี่ยถ้าสูงมากเฟสร้อน นะน้อยไปก็ ร้อน ทำงานไม่ได้ นะ ก็เอามาอยู่ที่พอดีพอดีนะ ก็ ขั้นตอนนี้เสร็จแล้วก็นำเฟสมาใส่ได้แล้วค่อยมาไล่ไฟสูงไฟย่อยไฟเลี้ยงต่างๆชุดโทนชุดอินพุต <coughs> แล้วก็ ไดต่อไปนะตามลำดับขั้นตอน ไปเดี๋ยวนำเฟสมาใส่นะ ตัวนี้นะ ศูนย์หกสี่นะส่วนเอาพุตก็เตรียมไว้แล้ว นะอันนี้มันพัง นี่สี่สิบ เอ็น หกศูนย์ นะ จะใส่สามหกศูนย์ แอล ซี นะ โลเกตนะ ของแท้ถอด นะ ประหยัดงบนะ ซื้อตวงก็สองสามร้อยแหละ ก็ซื้อใหม่ ใส่พอเสร็จแล้วแล้วก็ลองออนไฟนะ ถ้ามีเวลาว่างก็วัดไฟ บวกลบ เนี่ยไฟหลักให้ถูกนะไฟ สิบสองนะ เนี่ยไฟนี้จะใช้กราวเทียบไฟลบนะ แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งนะ อยู่ตามเบอร์เจ็ดแปดหนึ่งสองอันนี้เจ็ดเก้าหนึ่งสองนะสิบสองไฟเลี้ยงนี่น่าจะอยู่นี่ไฟเลี้ยงชุดนี้นะ อันนี้สามเก้าสามเออร์แอมเทียบ ไฟลบนะ เนี่ยมือแต่อินพุตเราจะต้องได้ลุกขึ้นออกมา เนี่ย เล็งวอลลุ่มไว้ ก็จะออกนะ ประมาณเนี้ย เป็น ไอ อาร์ จะออกได้ฝั่งโลอย่างเดียวนะฝั่งไฮไม่เห็นนะ กรณีนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยน ไอ อาร์ ด้วยนะก็ไม่น่ารอดหรอกเปลี่ยนไปเลย นะ เดี๋ยวไปทำการเปลี่ยนข้าวเป็นของก่อนแล้วก็ใส่เฟสซะหนึ่งคู่เพื่อทดลองก่อนนะ เดี๋ยวเราใส่เฟสไปแล้วสองตัวแล้ว on ดูไฟ on on ติดนะวัดตุบคืนดูปั๊บอ่าออกอ่าใช้ได้ นะ ก็หมายถึงว่าเสร็จสิ้นเลยแล้วตอนนี้แค่ใส่ครบอย่างเดียวนะถ้า R ไม่ขาด <laughs> ใช้ได้หมดนะก็วัด R สักก่อนแล้วใส่ครบ ลองเสียงส่งงานได้อ่ะตัวนี้ อ่าหลังจากที่เราทำปลั๊กไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะใส่ผงใส่เฟสลงได้เสร็จร้อยแล้วก็ใส่เข้าไป ทำการ on อ่ะลูกคืนออกนะ ดูสิ โอเค อ่ะเดี๋ยวประกอบก็จะส่งได้นะ อ๋อเดี๋ยวเจอกันคลิปอันต่อไปนะอันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะ